พอแต่เห็นปลาโดตัวนี้แล้วก็คิดฮอดเมนูของบรรพบุรุษเราครับ <laughs> คิดอยากกินเนาะครับ คิดอยากเฮ็ดพร้อมนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ ผมบ่เคยเห็นเลยครับส้มปลาโดนี่ตกมาว่าจะว่าจักโตแล้ว ก็เลยลองเบิ่งครับส้มงัวส้มหมูก็เฮ็ดมาเบิดแล้วเนาะ ผมก็เลยคิดว่าเครื่องปรุงมันก็น่าจะบ่ต่างกันดอกครับ การเฮ็ดส้มเนาะ ก็คือหลักๆเลยก็สิมีชูรส เกลือ กระเทียม แล้วก็ข้าวเหนียวเนาะครับเนาะ เพราะว่าข้าวเหนียวนี่เป็นตัวเร่งให้มันส้มอยู่แล้วนะครับ ก็พอแต่เราได้เนื้อปลามาแล้วเนาะก็แล่ออกครับ เอาแต่เนื้อนะ หนังบ่เอาครับ มันฟักแหลกยากเนาะครับเนาะ มันบ่ละเอียดครับว่าง่ายๆซะมันหยำยามหยำแล้วมันกึดๆๆนะครับ ผมบ่ค่อยมักนะก็ลอกเอาแต่เนื้อปลาเนาะ หนังก็เอาไปต้มให้หมาให้แมวก็แล้วแต่นะครับ ก็ได้มาแล้วก็สับให้ละเอียดครับ สับแล้วแล้วก็พักใส่ชามไว้เนาะ เฮ็ดเป็นส้มตอนก็ได้นะครับ แล้วแต่ผู้มักเนาะ ส้มตอนนี่มันสิมีอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการเอาไปแช่น้ำข้าวม่าเนาะ แต่ว่าอันนี้บ่ต้องแช่ครับ อันนี้ก็คือคั้นสดๆได้เป็นเป็นคามือเลยนะเพิ่นเอิ้นเนาะ พอแต่ได้มาแล้วก็พักไว้นั่นล่ะครับ แล้วก็เครื่องปรุงก็มีกระเทียมชูรสเกลือแล้วก็ข้าวเหนียวเนาะครับเนาะ ข้าวเหนียวนี่ผมล้างแล้วนะล้างสองสามน้ำครับข้าวเหนียวนึ่งเรานี่แหละเนาะ แล้วก็เนื้อปลาเราเนาะครับ ใส่ทุกอย่างรวมกันลงไปเลยครับเทื่อเดียวเลยนะบ่ต้องมีพิธีอิหยังครับสุดท้ายแล้วก็ต้องคั้นคือเก่าเนาะก็ทำการคั้นเนาะครับ มือเปล่านี่แหละครับคั้นส้มเนาะเขาเจ้าเอิ้นเนาะก็ขออนุญาตใช้มือเปล่านะครับ เพราะว่าเฮ็ดกินเองนะบ่ได้ไปเฮ็ดขายนะครับ คั้นจนรู้สึกว่ามันเหนียวจนเป็นลูกชิ้นเลยนะ ตามจริงใส่ครกตำก็ได้นะครับ ใส่ครกตำก็ดีคือกันนะ แต่ว่าผมผมก็มาคิดพ้อครับ ตอนที่คั้นแล้วแล้วเนาะก็เตรียมใส่ถุงครับห่อเนาะ ผมว่าอีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญเลยคือการไล่อากาศนะครับ การไล่อากาศออกจากถุงนะสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะนี่พอแต่รู้สึกว่าอากาศมันออกดีๆเบิดแล้วก็เอายางรัดหัวท้ายเนาะครับก็คือแหนมทั่วไปนะครับแหนมที่ในความทรงจำของเรานะครับนะ <laughs> ก็ห่อตามเข้าไปนะครับก็สิได้ประมาณนี้เนาะก็เอาห้อยไว้เนาะเอาห้อยไว้ในร่มนะครับ อุณหภูมิปกติเนาะบ่ต้องเอาไปแช่ตู้นะครับสองมื้อมาเปิดเบิ่งครับว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ
เป็นแล้วนะครับสองมื้อเนาะอากาศธรรมดาเนาะส้มจักหน่อยครับบ่ส้มแฮงเนาะสิปิ้งครับมื้อนี้แจ๋วครับส้มปลาโดเฮาผ่าน